อยาทำดีเป็นนวนแต่ต้องสนคืนเงินเลมาตีรวนตีลมาพูดวนไกลถ้าไม่เห็นดีไม่ชอบถ้าฉีกสภาพาเฮ้ยผาไม่ดเฮ้เฮ้ถ้าไม่หยุดจู้จี้กวนใจ ไม่บอกเลย่ะนี่ใจลอยอย่างนั้นแ้วมาไม่บอกเลยถ้าแฟนฉันก็มาทวนใกิมมาม่าถ้าแฟนฉันก็มาทนใจกิมมาม่านี่เหรอหนาวแล้วแม่เกาะเป็นลูกมิงเลยน่ะเอ๋ ตายแล้วเรื่องนี้พอนี่เล่นมาตั้งหลายวันแล้วยังเหลือกันเยอะเลยเนาะโอ้โหไม่เวลาที่นี่คนไว้ตังหนูเฮ้ยของตังหนูค่ะเอาอีกแล้วของฉันเนี่ยจอตัวจริงเลยเนี่ยวทำที่ตู่เขาได้ไงไม่ได้หรอใช่คุณเธอเธอเียกโจ้ด้วค่ะโอ้โหที่นี่ได้ คนรักที่สุดค่ะแกไม่รู้ว่าเอาไงไม่ก่อนช่องี้เงินทอสงันนาเกลียดมาก